ไกด์เพลง ผู้เสียรัก แงนดูดวงเดือนดาว คอยสาวแฟนพี่ที่บ้าน น้องเพื่อนเดินใน วิมาน ทาวานบ้านนาพาเงา ถึงทุ่งรวงทอง ลืมท้องทุ่งเขียวเกี่ยวข้าว ลืมเพลงสโนสดาว สงการบ้านเราเคยร้องคู่กัน ก่อนจากกันสัญญา ขอ ลา ไปเพียรเรียนต่อ บอกพี่ คนนี้ให้รอ เรือนอตั้งรอ ในฝัน ไปสู่เมืองกรุง มาให้มุ่งให้ถึงวันนั้น วันนี้สองเราจากกัน วันหน้าพบกัน มันในสัญญา วันเดือนปีพี่คอย ดาวน้อยเจ้ารอยเรืองรุ่ง เริ่มกลิ่นแกลงส้มป่ากุ้ง ผักบุ้งท้ายทุ่งบ้านนา ได้ข่าวเขา เก่ากัน พี่มัน เหมือนคนเจียนบ้า เขาเจอเธอจะ วิวา น้ำตาต้องมา เจิงนอง จากไปเป็นเจ้าเท้า เจ้าบ่าวเขาคือใครกัน ขอพรคู่สมสุขสันต์ ในวันวิวาห์เถิดน้อง ส่วนตัวพี่นี้ ขอมีพระเรื่องงมคอง ฟ้าธรรมคงคายเศร้ามอง ก็มุ่งหมายปองมองที่พระธรรม วันเดือนปีพี่คอย หนาวน้อยเจ้า รอยเรืองรุ่ง ลืมกลิ่นแกงส้มปลากุ้ง ผักบุ้งท้ายทุ่งบ้านนา ได้ข่าวเข้าเก่ากัน พี่มัน เหมือนคนเจียนบ้า เขาเจอ เธอจะ วิวา น้ำตาต้องมา เจิงนอง จากไปเป็นเจ้าสาว เจ้าบ่าวเขาคือใครกัน ขอพรคู่สมสุขสันต์ ในวันวิวาห์เถิดน้อง ส่วนตัวพี่นี้ ขอมีผ้าเรื่อง งมคอง พระธรรมของข้าเศร้ามอง ขอมุ่งหมายปอง มองที่พระ ธรรม ไกลเพลง รู้ไหมคิดถึงเธอมาก ร้องไห้ง่ายได้ แค่ชายในหนัง ทีวี ชอกช้ำระกำเรือที่ คน ดีสันคอนอ่อนไหว ชายเจงในหนัง นั้นยังไม่เจ็บช้ำใจ ชายที่เธอพักใส ทำไม ไม่มีน้ำตา เรื่อง ชายในนั้น เหมือนกันกับฉัน จริงๆ หัวอกระทมตมยิง ผู้หญิงทิ้งไปไม่ มา กอดหมอนนอนหนาว ถึงคราวเรานองน้ำตา หนังเรื่องนี้สินะ นำพาฉันมา อะไร เป็นไปได้ อยากให้เธอได้ดูหนัง เรื่องนี้อีกครั้ง ยังคงสงสารไหม ได้โปรดเมตตา กลับคืนมาห้องเคหาใจ เห็นภาพทีวีวันไหน น้ำตาลินไหลไม่ชื่นเลื่อนลม ไม่ห่วงอาทร ตันร้อนจนหนี ตีจาก รู้ไหมคิดถึงเธอมาก มาพากจากกันนานนม ฝากเพลงนี้มา ช่วยพาด้วยนาสาย อารมณ์ ไปให้ถึงเอวกลม ว่าจะระทมทุกตมตมสาร เป็นไปได้ อยากให้เธอได้ดูหนัง เรื่องนี้อีกครั้ง ว่ายังคงสงสารไหม ได้โปรดเมตตา กลับคืนมาห้องแค่หาใจ เห็นภาพทีวีวันไหน น้ำตาลินไหลไม่ชื่นเลื่อนลม ไม่ห่วงอาทร ตัด ร้อนจนหนีตีจาก รู้ไหมคิดถึงเธอมาก มาพากจากกันนานนม ฝากเพลงนี้มา ช่วยพาด้วยนาสาย อารมณ์ ไปให้ถึงเอวกลม ว่าจะระทม ทุกตมสม ตา ไกลเพลง แสยงหญิง หน้า บ้านนี้ มีป้าย แขวนไว้ ไร้คน ร้ายใจ ไปมีคู่ควงคนใหม่ ปล่อยให้ใจจนทนช้ำ อักษรสีขาว เรื่องราวบอกบนป้ายดำ เมื่อเห็นถ้อยคำ ช่วยทำตามคำเขียนขอ คนรวงเดินเชิญอ่าน เรือวานหันไป ไกล กัน ห้ามมา มาอ่าน ทำฉันเพิ่มเติมอีกหนอ ไปเธอทางอื่น กล้ำกลืนคืนคม จมพอ ร่างกลายใจท้ออย่ารอมารอรวงเลย ฉันช้ำเช่นน้ำตำจิต เส้นทางชีวิต รักสิ้นเสียที เจ็บแสบ มาแล้วแรมปี ชีวิตเป็นเช่นเฉลย เธอเล่นรักเร่เสแสง สยงยิงจริงยิงเอ่ย ช่างปวดรวดร้าวจัง เลย สามเจยไม่เคยเมตตา ถ้ารักเก่า เก่าก่อน รอกร้อน ย้อนมาเยือน ฉันใกล้จะลืมเรือน ร่างเปื้อนเรื่องรักเถิดนา สิ้น สุดเสียที คนที่ไม่มีคุณค่า เลิกแล้วขอลาอย่ามารุกรานอีกคุณ ฉันช้ำเช่นน้ำตำจิต เส้นทางชีวิต รักสิ้นเสียที เจ็บแสบมาแล้วแรมปี ชีวิตเป็นเช่นเฉลย เธอเล่นรักเรเสแสง สยงยิงจริงยิงเอ่ย ช่างปวดรวดร้าวจังเลย สามเจยไม่เคยเมตตา ท่านรักเขาเก่าก่อน รอกร้อนยา ย้อนมา เยือน ฉันใกล้จะลืมเรือนร่างเปื้อนเรื่องรักเถิดนา สิ้นสุดเสียที คนที่ไม่มีคุณค่า เลิกแล้วขอลา อย่ามารุกรานอีกคุณ ไกลเพลงคอยหมอใจ หัวใจพี่ปน ทุกคนร้อนบนเปลวไฟ นางน้ำตาไหล จากไขเทียนหล่นโรยราแผล เป็นที่ใจ ข้างในใครจะรักษา เหมือนดังโดนฟ้า ผ่า ลงมาพายใจตม หัวใจพี่ปวด ช่วยตรวจนวดให้กินยา สงสารเมตตาเถิดนายายสารตม เป็นหมอช่วยหน่อยอย่าปล่อยให้ใจระทม มาระงับความตม คืนคมให้มันหายไป โอ้แม่คุณคนสวย มาช่วยผมด้วยเอาบุญ ขอชดใช้แทนคุณที่คุณเกื้อหนุนจุนใจ ยอมเป็นท่ารับใช้งาน วาดบ้านร้างจานทำได้ ปวดเมื่อยนวดให้ก็ไหว รับใจคนนายผมนี้ สาวใดมารับ มาจับจองเป็นเจ้าของ คนไข้ใจมองตรมตรอมคงหายทันที เชิญที่คน งาม สอบถามอาการผมนี้ มารักษาใจพี่ คนดีไม่ต้องกินยา เลย โอ้แม่คุณคนสวย มาช่วยผมด้วยเอาบุญ ขอโชดใจแทนคุณ ที่คุณเกื้อหนุนจุนใจ ยอมเป็นทาสรับใช้งาน ฟาดบ้านร้างจานทำได้ ปวดเมื่อยนวดให้ก็ไหว รับใช้คุณนายผมนี้ สาวได้มารับ มาจับจองเป็นเจ้าของ คนใกล้ใจมองตรมตรอมคงหายทันที เชิญที่คน งาม สอบถามมาการผมนี้ มารักษาใจพี่ คนดีไม่ต้องกินยา เลย